ทีนี้เราไปดูบ้างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราจั่วหัวกันตั้งแต่ต้นเลยนะคะ คุณเกียรติรัตน์บอกว่า การทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้สำคัญแค่เงินทุนนะคะ
ครับ
ไหนๆมีโอกาสได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยนะคะ อยากจะให้แนะนำเพิ่มเติมกันสักหน่อยหลังจากที่เราเคลียร์เรื่องของเครดิตไปแล้ว สิ่งที่มันต้องมีเพิ่มเติมนอกเหนือจากเงินทุนและสำคัญกับผู้ประกอบการ
ครับ
เราจะแนะนำทิ้งท้ายไว้ยังไงบ้างคะ
โอเคนะครับ คือในการตั้งต้นทำธุรกิจปัญปัญหาใหญ่อันหนึ่งนะเวลาผมผมเจอแล้วมีโอกาส
ค่ะ
consult ผู้ประกอบการนะครับ เกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผลิตสินค้าได้นะครับ คนไทยเนี่ยผลิตสินค้าได้ดีนะ ยิ่งไปลักษณะของชุมชนต่างๆ
ค่ะ
ผมมีโอกาสทำงานให้กับชุมชน แล้วก็มีโอกาสไปบรรยาย และไปบ้านเนี้ยก็ทำงานให้กับชุมชนเนาะ ผมทำแพลตฟอร์มตัวหนึ่งครับ ชื่อว่านครศรีสเตชัน นำสินค้าจากชุมชนเนี่ยมาช่วยขายครับ
ค่ะ
ถามว่าทำไมทำทำโปรเจกต์นี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังก็คืออย่างนี้ครับ โดยส่วนใหญ่ผู้ประกอบการเนี่ยผลิตสินค้าได้ ผลิตสินค้าได้ดีด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่มาตายฮะ กระบวนการของการขาย ขายไม่ได้
ค่ะ
ลองนึกภาพดูนะครับ เอาคุณป้าคุณยายสักอายุ ห้าสิบห้า อัพ หกสิบ นะฮะให้เขามาโพสต์ Facebook ให้เขามาลงซา Facebook ทำการตลาดออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นโลกของ Metaverse ไปแล้ว
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ที่คนเจนนั้นหรือวัยนั้นเนี่ยเขาจะทำได้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะนอกเหนือจากการที่เงินทุนอาจส่วนหนึ่งแหละนะครับ Product คุณต้องตอบโจทย์ลูกค้านะครับ
ค่ะ
ผลิตให้ดีนะครับ มีคุณภาพ ผลิตดีมีคุณภาพแล้วคำถามสำคัญก็คือว่าแล้วมันจะขายยังไง ใครจะช่วยคุณขาย
อา
การตลาดคุณเนี่ยยุคปัจจุบันเนี่ยคุณจะมาทำแบบเดิมๆไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ คุณไม่สามารถจะมานั่งเปิดร้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขาย คุณไม่สามารถจะรองานอีเวนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรต่างๆ ไม่ว่าทางภาครัฐสนับสนุนหรือไม่ หรือเป็นงานที่เอกชนเขาจัดขึ้นมานะครับ มันรอไม่ได้ครับ เพราะว่าโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ย กิจกรรมเหล่านั้นเนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับ สองปีที่ผ่านมามีน้อยมากนะครับ
ค่ะ
และปัจจุบันก็มาอีกแล้ว ไมครอน โอไมครอน นะครับซึ่งสถานการณ์เนี่ยเราเราเรา
ใช่ค่ะ
forecast ไม่ได้ว่าว่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมคิด worst case ทุกทุกครั้งที่เกิดขึ้นว่า เฮ้ย ถ้ามันเปิดเมือง เอ้ย ถ้ามันปิดเมือง ผมจะทำยังไงกับชีวิต ผมจะจะทำยังไงกับธุรกิจนะครับ ถ้าวันนี้ธุรกิจของท่านครับ เรื่องของการตลาดยังไม่มีรูปแบบของการตลาดออนไลน์เข้ามาปรับ ท่านแย่ละ แล้วท่านไปไม่ได้แล้ว
อืม
ทีนี้คำว่าทำการตลาดออนไลน์เองเนี่ย
ค่ะ
ก็คงไม่ใช่ว่าไปขายเฉพาะในส่วนของที่เป็นตัว โซเชียลนะครับ ท่านต้องเข้าใจบริบทของการทำตัวการตลาดบนโลกออนไลน์ภาพรวม
ค่ะ
ผมใช้เห็นภาพรวมเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าท่านจะขายได้เนี่ย
ค่ะ
หลักการเนี่ยเวลาผมมีโอกาส consult ผู้ประกอบการผมจะใช้หลักการ ซี เอส นะครับ หนึ่งก็คือ
ค่ะ
S S ที่หนึ่งก็คือ C ครับ ก็คือทำให้ตัวสินค้าหรือบริการของท่านเนี่ยเห็นบนโลกออนไลน์ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ตามแต่ generation นะครับ คือเขาเห็นเนี่ย เห็นเหมือนเหมือนการโฆษณาต่างๆ เราเห็นบิลบอร์ดอะไรต่างๆ เห็นแล้วถามว่าเขาซื้อไหมนะครับ โอกาสการซื้อก็อาจจะมี
ค่ะ
แต่โดยส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ซื้อครับ เพราะว่าอะไรครับ สินค้าเนี่ยมันต้องผ่านไปขั้นตอนหนึ่ง เห็นแล้วเขาจะไป search ครับ C S ที่สองก็คือ
ค่ะ
search ครับ เขาจะต้องไปค้นหา ค้นหาสินค้าแล้วค้นหาที่ไหน ก็ต้องไปค้นหาใน Google นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ประเด็นต่อมาสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องทำก็คือทำเรื่องของตัว เอส อี โอ นะครับแล้วก็ตัว เอส อี เอ็ม ทำให้สินค้าของท่านเนี่ยค้นหาเจอใน Google นะครับมีการลงโฆษณาให้ Google ให้เกิดการค้นหาเจอ อย่างนี้โอกาสการขายมันมีเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ถ้าท่านทำเฉพาะทำให้คนเห็นท่านอาจจะขายได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าของตลาดที่ท่านควรจะได้นะครับแต่ถ้าท่านทำให้ลูกค้า
ค่ะ
เห็นแล้วแล้วมาเสิร์ชหาเจอนะครับโอกาสการขายเพิ่มขึ้นผมมีโอกาสไปบรรยายให้กับโครงการของ สภาดิจิทัลนะครับซึ่งทาง Google เนี่ยร่วมกับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับตัวเลขน่าสนใจอันนึงครับเขาบอกว่าผู้ที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าเนี่ย
ค่ะ
แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะเข้ามาค้นหาใน Google กำลังจะบอกอะไรครับนั่นหมายความว่าใน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่ไม่ค้นหาคอยซื้อแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรา
อา
ไม่ทำอย่างนี้อีกสิบแปดอีก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าของท่านหายไปเลยนะครับ
ค่ะ
ผมก็ต้องทำให้ค้นหาเจอนะค้นหาเจอแล้วเพียงพอไหมนะครับก็อาจจะเพียงพอระดับหนึ่งแต่ไม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนนอกเหนือจาก
อา ค่ะ
C Search แล้วครับเขาจะไปช็อปครับ ช็อปในยุคปัจจุบันเขาไปช็อปที่ไหน
ค่ะ
ไปอยู่ในโลกของ Marketplace ครับแพลตฟอร์มดังๆนะครับไม่ว่าเป็น
ค่ะ
Shopee Lazada อะไรต่างๆเหล่านี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือต้องถามตัวเราเองครับว่าสินค้าเราเนี่ยอยู่เฉพาะในฝั่งของโซเชียลไหมไปอยู่ในพวกของ Marketplace บ้างหรือยังนะครับถ้ายังไม่ได้ไปใน
ค่ะ
Marketplace สิ่งที่เกิดขึ้นคือ โอ้โหโอกาสการขายก็หายไปเยอะครับคนไป compare ไปดูกระทู้ต่างๆไปดูในส่วนของคอมเมนต์ต่างๆรีวิวต่างๆในฝั่งของ Google ค้นหาแต่ตอนเขาตัดสินใจซื้อ ประเด็นเรื่องของราคาเป็นประเด็นสุดท้ายจะมาดูใน Marketplace ครับถ้าท่านยังไม่มีสินค้าก็จบอีกเหมือนกันและกระบวนการจะทำให้ขายดีในเรื่องของตัว Marketplace ท่านก็ถ้าท่านเข้าใจบริบทของการทำ เอส อี โอ ในฝั่งของ Google นะครับในฝั่ง
ค่ะ
Marketplace ก็ทำนองเดียวกันนั่นคือ S ที่สามก็คือ Shop นะครับและสุดท้ายนะจะทำให้ขายดีขายได้ตลอดกาลก็คือทำเรื่องของตัว
ค่ะ
Service ครับ
ค่ะ
สินค้าดีนะบริการดีคนบอกต่อครับ สินค้าดีบริการไม่ดีคนยิ่งบอกต่อนะครับ บอกต่อในทางที่ไม่ดีนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับและสินค้าดีและถ้าบริการไม่ดีแล้วเสียหายมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องบริการดีนะครับบริการตั้งแต่การเตรียมการในการที่บริการนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในระหว่างที่เกิดการบริการก็ต้องบริการที่ดีลูกค้าทักมาเนี่ยความต้องการของลูกค้าก็ไม่ใช่ว่าทักมาแล้วอีกสามชั่วโมงเราตอบเขาต้องการว่าคำตอบตอนนั้นเลยนะครับส่งสินค้า
ค่ะ ต้องทันทีนะ
ต้องทันทีต้องทันทีกระบวนการส่งสินค้าได้สั่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ควรจะได้นะครับเพราะทั้งหมดนี้ครับก็ต้องทำให้ดีตั้งแต่ก่อนบริการระหว่างบริการและหลัง
<chuckles> ค่ะอือฮึ ค่ะ
ที่ขายสินค้าได้แล้วท่านบริการยังไงนะครับมีการเก็บข้อมูลลูกค้าไหมทำ
เออ
ซี อาร์ เอ็ม หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ธุรกิจที่ยั่งยืนที่ผมมีโอกาสได้ consult แล้วก็พูดคุยกว่า สี่ร้อย ธุรกิจนะในช่วง สอง สองปีที่ผ่านมานะครับกว่าหกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่อยู่ได้ก็คือธุรกิจที่กลับไปหาลูกค้าเก่า นะครับและจะกลับไปหาลูกค้าเก่าได้ยังไง กลับไปหาได้ก็ต่อเมื่อมีการเก็บข้อมูลลูกค้าที่ดีครับถ้าไม่มีการเก็บข้อมูลลูกค้าที่ดี
ค่ะ
คุณไม่มีวันหาลูกค้าเจอครับเพราะลูกค้าคุณหายไปไหนก็ไม่ทราบครับ
ค่ะ นะคะ บางครั้งเนี่ยการเปิดตลาดใหม่ๆเนี่ยอาจจะดูเข้าถึงได้ยาก แต่ถ้าหากว่าคนที่เคยลองใช้เคยประทับใจนะคะ กับสินค้าของเราและบริการของเรามาแล้ว การที่เขาจะเปิดกระเป๋าสตางค์จ่ายเงินอีกครั้ง มันก็ดูไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองนะคะอยากได้คำปรึกษาเพิ่มเติมนี่เราสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดนะคะ จากทางด้านของคุณเกียรติรัตน์ได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เว็บไซต์ Taokaemai .com นะครับ T A O K A E M A I dot com นะหรือก็จะเข้าไปในแฟนเพจนะครับ
ค่ะ
Taokaemai .com เพื่อนคู่คิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี และนักลงทุนนะครับก็ก็จะให้ความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทำการตลาดนะครับการทำธุรกิจนะครับและยิ่งช่วงนี้เนาะช่วงสักประมาณสองเดือนแล้วผมก็จะโฟกัสเพิ่มเรื่องของทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ในเรื่องของบล็อกเชนเพราะผมว่านี่คือเทรนด์เทรนด์โลกใหม่เทรนด์ของผู้ประกอบการนะครับในอนาคตท่านถ้าท่านไม่รู้เรื่องนี้ผมว่าท่านตกรถและและจะยิ่งลำบากไปกว่านี้ครับการซื้อขายในโลกอนาคตมันอาจจะ
ค่ะ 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 อา จริงค่ะ
ซื้อขายผ่านทางคริปโตเคอเรนซีนะครับลักษณะของการโฆษณาประชาสัมพันธ์อาจจะไม่ได้เห็นเป็นลักษณะของตัวแบนเนอร์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ครับมันอาจจะไปอยู่ในเกมไปอาจจะไปอยู่ในโลกของ
ค่ะ
Metaverse นะครับและมันจะ convert กลายเป็นเรื่องของ
ค่ะ
Meta อ่า Meta Commerce ไปในอนาคตนะครับเพราะนี้ต้องรีบศึกษาไว้นะครับ
อา ค่ะ เรื่องของ Trend โลกดิจิทัลนี่กำลังมาแรงนะคะ
ครับ
ยิ่งถ้าหากว่าใครเนี่ยเข้าไปศึกษาได้ก่อนนะคะ มีโอกาสที่จะเข้าไปวางตำแหน่งการตลาดของตัวเองที่นั่น ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยเราเห็นหลายๆแบรนด์ทั่วโลกนะคะ เริ่มเข้าไปตีตลาดใน Metaverse แล้วนะคะ หรือแม้กระทั่งในโลกของดิจิทัลด้วย ก็เอามาผสานรวมกันเพื่อที่จะสร้างความสามารถในการแข่งขัน หรือว่าสร้างความสามารถในการทำธุรกิจของเราให้เติบโตได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ โห วันนี้ได้ความรู้หลากหลายเลยค่ะ ตั้งแต่การสร้างเครดิตนะคะ ให้มีความน่าเชื่อถือในการที่จะเข้าไปขอสินเชื่อกับฝากฝั่งของสถาบันการเงินนะคะ รวมไปถึงกรณีของใครเนี่ยที่อยากจะเริ่มทำการตลาด เรียกว่า โฟร์ พี ที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กเนี่ยนะคะ เรื่องของสินค้า Price Place Promotion อะไรนี่ล้าสมัยไปแล้วนะคะ ต้องมี สี่ เอส นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยอยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็เข้าไปดูที่ลิงก์ของ Taokaemai dot com ได้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเกียรติรัตน์มากเลยนะคะ
ครับยินดีครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังเริ่มต้นทำธุรกิจหรือทำธุรกิจมาอยู่แล้วนะคะ อยากจะสร้างเครดิตนะคะ อยากจะเติบโตมากยิ่งขึ้น สามารถเข้าถึงสินเชื่อของฝากฝั่งธนาคารได้นะคะ ก็สามารถที่จะนำเอาคลิปนี้นะคะไปประกอบการสร้างประวัติที่ดี การสร้างแผนธุรกิจที่ดีนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่คุณเกียรติรัตน์เน้นไว้นะคะ ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่แผนที่ดี แผนที่ชัดเจนเท่านั้น แต่ต้องลงมือทำด้วยนะคะ ถึงจะสามารถสร้างความสำเร็จได้แล้วค่ะ สำหรับใครที่อยากจะเข้าถึงสินเชื่อของฝากฝั่งธนาคารนะคะ ลองไปปรึกษากันได้ค่ะ ที่ธนาคารกรุงเทพนะคะ นี่ก็คือคลิปที่สองนะคะ ในเรื่องของการสร้างเครดิตที่ดี เพื่อที่จะเข้าถึงสภาพคล่องหรือว่าสินเชื่อของฝากฝั่งธนาคารนะคะ ฝากเอาไว้ค่ะสำหรับผู้ประกอบการนะคะ ในช่วงเวลานี้ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ